เอาละครับครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย OneNightsz นะทุกคน เออวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกมยูริสองนะครับอ่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้แล้วนะครับว่ามันดาวน์โหลดยังไง แล้วก็มันจะเข้าไปเล่น online ได้ยังไงนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะทุกคนไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เราเนี่ยทำการก่อนอื่นนะครับ ให้เราเนี่ยมาที่หน้า Google ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์หาไปเลยนะครับว่ายูรินะครับยูริสอง Origin นะทุกคนเออเราต้องซื้อของแท้แน่นอนครับ นี่ครับมันก็จะเป็นหน้านี้นะอ่าทีนี้นะครับ มันก็จะให้เราเลือกตรงเนี้ยแถวๆตรงเนี้ยมันจะมีคำว่าซื้ออยู่นะครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกมแท้นะ รวมทุกภาคเลยนะ เราซื้อแค่ทีเดียวนะครับ เราสามารถเล่นได้ทุกภาคที่มีเลยนะ ซื้อตรงนี้นะ ของแท้นะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการติดตั้งอะไรเสร็จสรรพให้เรียบร้อยนะ เพื่อนๆอยากจะลงไว้ตรงไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลย หลังจากที่เราดาวน์โหลดตัวนี้เสร็จแล้วนะครับอ่ะทำยังไงต่อ คือลงตรงนี้มันก็เล่นได้ครับ แต่ว่ามันจะเล่นเป็นแบบออฟไลน์นะ อืม แต่ว่าอยากเล่นกับเพื่อนอะทุกคนต้องทำยังไงล่ะ ก็นี่เลยครับ เข้าไปที่ Google อีกทีนึง แล้วก็พิมพ์คำว่า ซี เอ็น ซี Net นะครับ นี่ แล้วก็ยูริ แล้วก็เข้ามาที่อันแรกนะ ปึ๊บ อ่ะ พอเข้ามาที่แรกแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้านี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือดาวน์โหลดตัวนี้ครับ นี่คลิกเข้าไปตรงนี้หนึ่งทีนะ อ่ะ ทีนี้มันก็จะเด้งมาให้เราเนี่ยเลือกโหลดตรงนี้นะ เราก็กดดาวน์โหลด and play online ตรงนี้เลย อ่า นี่ครับ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดตรงนี้ไปนะครับ อ่า เสร็จพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็ทำการติดตั้งเหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้ผมเนี่ยได้ทำการดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไปที่ไว้ไหนนะทุกคน ตัวนี้ผมก็เอามาไว้เล่นนะ เวลาผมเข้าเล่นผมก็เข้าตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้ไว้เล่นกับเพื่อนนะครับ เล่น online ได้หมดเลย คือแบบไม่เล่นกับเพื่อนไปหาเพื่อนข้างหน้าเอาก็เล่นได้ตัวนี้นะ ก็คือเข้าไปที่ตัวนี้เลยนี่ double click เข้าไปหนึ่งทีนะ อ่ามันก็จะเป็น ซี เอ็น ซี Net เนี่ย อ่า ตัวนี้นะ ก็รอมาสักครู่นะครับ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งอ่า ทีนี้มันก็จะขึ้นมาครับว่าอันนี้ก็จะเป็นคนที่ online อยู่ณตอนนี้นะ แล้วก็จะเป็น Play Online ตัวนี้ Quick Match แล้วก็ Render อะไรพวกนี้ เวลาผมเล่นผมก็จะเล่นตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลาปรับภาพนะครับนี่ อันนี้คือ setting ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะสองฝั่ง แล้วก็เป็น Full Screen นะครับ อันนี้คือเล่นแบบเต็มจอ ถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบหน้าต่างก็เอานี้ออกนะ อ่า ก็ติ๊กตามนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่เวลาเราเล่น เราเวลาเราจะเข้าไปเล่นใช่ไหมเราก็กดตรงนี้หนึ่งทีครับ Play Online ตัวนี้นะ ก็รอมันประมวลผลหาเซิร์ฟเวอร์แป๊บหนึ่ง อ่ะทีนี้ครับ เมื่อมันค้นหาเซิร์ฟเวอร์เสร็จเนี่ย มันก็จะจอยของมันอัตโนมัติเลย เวลาเราจะเลือกห้องเราก็เลือกตรงนี้นะ ฝั่งนี้คือห้องที่เขา สร้างกันไว้แล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะสร้างเล่นกับเพื่อน หรือว่าจะสร้างหาห้องเล่นกับบอทอะไรก็ตรงนี้ครับ create game นี่ตัวนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะ เป็นชื่อห้อง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่าคนที่สามารถเข้าไปเล่นได้ทั้งหมดกี่คนนะ มันจะล็อก มันจะล็อกพื้นที่ไว้ให้เราเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรหัสนะครับ ก็คือสามารถใส่ตัวหนังสือแล้วก็ตัวเลขได้นะ เออ ก็คือแล้วแต่ว่าเราอยากจะตั้งยังไงนะ Advanced Mode ตัวนี้คืออะไร มันคือเหมือนประมาณว่าเลือกเซิร์ฟเวอร์นะ เออ เลือก เลือก เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ว่าเราจะเอาเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ นี่ แต่ส่วนมากแล้วก็ผมก็ไม่ได้เลือกนะ ก็เข้าไปเล่นกับบอทไง ส่วนมากเล่นกับบอทก็ไม่ได้เลือกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มี ping ไม่มีอะไรนะ ไม่มี ไม่มี คำว่าสะดุดอ่ะ มันเล่นแบบลื่นไหลนะครับ แต่ถ้าเกิดคนไทยจะเล่นจริงๆก็ดูที่ ping มันน้อยๆนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกอ่าเซิร์ฟไทยเนี่ยที่มันจะเขียนว่าไทยเซิร์ฟเวอร์ ที เอช เซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองเลือกเลือกกันดูนะ ถูกใจเซิร์ฟไหนก็ลองเลือกเข้าไปเล่นกันดูนะครับ แต่ว่าเลือกเซิร์ฟตรงนี้ก็ไม่มีผลอะไรต่อการเลือกห้องตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ เพราะว่ามันจะมีผลแค่กับอ่าคนที่เป็นหัวห้องเท่านั้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันบ้างนะ เดี๋ยวผมจะตั้งห้อง อ่า นี่ประมาณนี้ เมื่อเราสร้างห้องเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้ามาในห้องนะ ก็ดูเอาเลยนะ ว่าเราจะเลือกอะไรบ้างนะครับ ส่วนมากผมก็จะเลือกประมาณนี้แหละ อันแรกนี่ก็คือเหมือนแบบว่าฐานถูกทำลายหมดนะครับ ก็คือจบเลยเกมจบเลย แต่ว่าถ้าเราไม่ติ๊กอันนี้ใช่ไหมเป็นแบบนี้ ถึงแม้ฐานหมดนะครับ ก็คือฐานระเบิดหมดทุกฐานแล้วอะแต่ว่ายังมีคนเหลือแค่คนเดียวน่ะ ก็คือเราต้องฆ่าทุกคนให้หมดนะครับ มันก็จะไม่จบเกมนะ ต่อไปก็อ่า เอ็ม ซี วี Repack นี่ก็คือเหมือนแบบว่าเราสามารถเคลื่อนรถฐานได้นะครับ หลังจากที่เราตั้งไปแล้วนะ เออ ก็สามารถขยับได้ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ อันนี้ Multi Engineer ผมไม่แม่นไม่ไม่มั่นใจนะครับ ตัวนี้แต่ที่ติ๊กมาเนี่ยก็ประมาณนี้ Brutal เอ ไอ นี่ก็จะเป็นบอทที่ยากขึ้นกว่าอ่าบอท hard นะครับนี่มันก็จะยากขึ้นอีกบุกไวขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Destroyer อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าทำลายสะพานได้อ่า Super Weapon นี่ก็จะเป็นอ่าอาวุธนิวเคลียร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามารถสร้างฐานใน ฐานเพื่อนได้นะครับตัวนี้ นอกนั้นผมก็ไม่มั่นใจแล้วครับ โอเค หลักๆก็มีเท่านี้อ้อแล้วก็มี game speed ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเล่นกับบอทก็ตั้งไว้ที่ สี่สิบห้า พอครับเพราะว่า หกสิบ เนี่ยมันไวมากๆนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครดิตนะครับ ก็คือเงินเริ่มต้นที่เราจะได้ตอนเริ่มเกมนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น unit เริ่มต้นเหมือนกัน เวลาเราเข้าไปเล่นปุ๊บเนี่ย มันจะมี unit ให้เราเลยนะครับ สิบ ตัวอ่ะอย่างอันนี้นะ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับ เห็นไหมเนี่ยมันก็จะมี มีอ่ารถถังแล้วก็คนให้เราทั้งหมดสิบ สิบ unit นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะ ก็คือฐานแม่ของเรานั่นเองเนี่ยอ่าประมาณนี้นะทุกคน โอเคครับ ก็หมดแล้วนะ ประมาณนี้สำหรับหน้าที่เข้าเล่นเกมนะ เวลาจะเล่นกับเพื่อนก็บอกจะบอกชื่อห้องยังไงใช่ไหม ก็ตอนที่เราสร้างห้องเนี่ย ทุกคนเนี่ยเราก็บอกชื่อห้องตรงนี้ไปนะครับ อ่า มันหาห้องไม่ค่อยยากแล้วครับ ตอนนี้คนเริ่มเล่นน้อยลงนะ เออห้องมันก็สร้างถูกน้อยลง แล้วก็บอกรหัสเพื่อนด้วยนะ ไม่ใช่บอกแต่ชื่อห้องนะ เพื่อนเข้ามาไม่ได้นะครับ หรือเราจะไม่ใส่รหัสก็ได้นะ เออ ก็ลองลองเลือกเลือกกันดูนะครับ หลักๆก็มีเท่านี้นะทุกคนสำหรับการลงแล้วก็การเข้ามาเล่นแบบ online นะครับ โอเค ถ้าเกิดใครถูกใจหรือว่าชอบใจยังไง หรือว่าได้ความรู้อะไรเข้าไปยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆเลยสำหรับการเข้ามารับชมนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ